เติมน้ำมันก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวต้องวิ่งไปอีกไกล วันนี้เราจะไปกินข้าวอาหารไทย รสจัดจ้าน แถวนนทบุรี ตอนนี้เจ๊ต่ายอยู่แค่ราชพฤกษ์เองเนี่ยกว่าจะถึงรถคงไม่ติดเนอะวันเสาร์ ห้าโมงเย็นแล้ว ไปไปไป นี่ไงเจอแล้วเจอลานจอดรถแล้วด้วยเนี่ยแหละนี่นนทบุรีซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรีสิบสองร้านถึงเครื่องอยู่ซ้ายมือที่จอดรถอยู่ขวามือนี่นู่นอยู่ตรงโรงเรียนอะไรอ่ะ เราต้องจอดตรงนี้ใช่ไหมข้างหน้าไม่มีแล้วเนาะ นี่จะได้ออกง่ายๆ มื้อเย็นมากินข้าวเย็นกันเดินดีๆพื้นลื่นฝนเพิ่งหยุดตก ยังไม่ได้คิดเมนูล่วงหน้ามาเลย ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทย นั่งไหนดี มุมนี้เนอะเห็นบรรยากาศข้างนอก ร้านนี้นะเป็นร้านขายอาหารไทย
สวัสดีค่ะรับเป็นอะไรดีคะ
แกงมัสมั่นไก่ทุเรียนเมืองนนท์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เมนูที่ติดดาวก็คือไฮไลท์ของร้านเลยนะ น้ำพริกคุณย่าค่ะแล้วก็กุ้งจิ๋วทอดซอสมะขามนี่นี่นี่ให้ดูหน้าตาราคาเดี๋ยวดูในเมนูเอาละกันเอาต้มโคล้งปลาแห้งของคุณป้าค่ะผัดฉ่าปลากระพงผัดสามหอม ไม่เคยกินแปลกเจอที่นี่ที่เดียว
อาหารรอสักครู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เมนูแรกแกงมัสมั่นไก่ทุเรียน อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผัดสามหอมครับ กุ้งจิ๋วราดซอสมะขาม
ผัดสามหอมนะก็จะมีวุ้นเส้น ผักอ่ะจะเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนเขาเลยเรียกว่าผักสามหอมก็จะมีสตอ มีใบชะอม แล้วก็มีกระเทียมโทน
ครับน้ำพริกคุณย่าครับ
น้ำพริกคุณย่าดูผักดิ สารพัดผักเลยอ่ะนี่นี่น้ำพริกอยู่ตรงกลางมีปลาสลิดด้วยปลาสลิดทอด โอ้ยน่ากินมากมาก <laughs> นี่เจ๊ต่ายเลือกนั่งมุมเนี้ยคือจะมองเห็นทางด้านข้าง เดี๋ยวรอให้ครบก่อนเจ๊ต่ายสั่งหกอย่าง หอมตอนนี้ดมกลิ่นไปก่อนนะหอมอดใจรอก่อนนะเดี๋ยวกินพร้อมกัน
เนี่ยครับต้มโคล้งปลาแห้ง
ครบหกอย่าง เก็บอาการก่อน ต้มโคล้งปลาแห้งคือปลาแห้งอ่ะเนื้อจะน้อยหน่อยแต่ว่าเราก็บอกกับทางร้านได้นะอย่างเจ๊ต่ายเนี่ยก็คือสั่งเป็นปลาสลิดนี่เดี๋ยวจะทวนให้ฟังใหม่อีกทีหนึ่งนะมีแกงมัสมั่นไก่ทุเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผัดชาปลากระพงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท กุ้งจิ๋วทอดซอสมะขามหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ผัดสามหอมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทน้ำพริกคุณย่ามีปลาสลิดด้วยสองร้อยยี่สิบแล้วก็ต้มโคล้งปลาแห้งสองร้อยยี่สิบลุย <laughs> พร้อมลุยมัสมั่นไก่ทุเรียน อาหารไทยก็ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆถูกต้องไหม <laughs> เจ๊แต่จะชิมน้ำมัสมั่นเปล่าๆก่อน ถึงเครื่องสุดๆแต่จะมันนิดนึงอ่ะก็รู้อยู่แล้วเนอะแกงมัสมั่น <laughs> ทุเรียน อืม อืม เดี๋ยวอธิบายทีเดียวพร้อมกัน <laughs> ไม่เอาดีกว่า คือทุเรียนอ่ะข้างนอกจะกรุบๆหน่อยแต่ข้างในอ่ะเนื้อกำลังดีใช้ทุเรียนหักๆนี่เนื้อไก่ อืม จะบอกว่าเนื้อแทบละลายในปากอ่ะเนื้อเขาจะตุ๋นมาแบบนิ่มมากอ่ะ อืม ผัดฉ่าปลากระพงก็จะมีพริกไทยดำด้วยมีมะเขือ มีข่า มีเม็ดพริกไทย กินสมุนไพรไทยอ่ะจะดีแค่กินน่ะ ยั่วน้ำลายแล้วอ่ะ <laughs> จัดจ้าน อุ้ย <laughs> มะเขือหล่น ผัดฉ่าปลากระพงนะเนื้อปลาจะแน่นน่ะคือ รับรู้ถึงความสดของเนื้อปลาเลยอ่ะเรารสชาตินะครบรส เค็มเผ็ดคือไม่ได้เผ็ดมากอ่ะครบรสอ่ะ แต่เครื่องอ่ะถึงจริงๆ กุ้งจิ๋วทอดซอสมะขาม ก็จะมีหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็มีพริกแห้งหวานอมเปรี้ยวกุ้งทอดกรอบ กุ้งอ่ะกินได้ทั้งตัวเลยนะเพราะเขาจะทอดกรอบมาตั้งแต่หางจดหัว กรอบ เมนูจานที่สี่นะที่เจ๊ต่ายจะลองนะเขาเรียกว่าผัดสามหอมคำนี้ไม่ต้องอาศัยข้าวสวยเพียวๆ จะมีรสอมเปรี้ยวๆนิดนึงนะกระเทียมโทนน่ะพอเคี้ยวเวลากินเข้าไปพร้อมๆกันนะกระเทียมโทนจะกรอบมีกลิ่นหอมของใบชะอมพร้อมๆกัน ขึ้นจมูกรสจะหวานหวานเผ็ดๆอมเปรี้ยวนิดนึง น้ำพริกคุณย่าสารพัดผักเลยอ่ะมีแตงกวามีมะเขือเปราะมะเขือลายมะเขือม่วงถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวม่วงผักกาดแล้วก็ปลาสลิดทอด ต้องใช้มือนะขอโทษด้วยแต่มือสะอาดล้างแล้วก่อนทานอาหาร เอาทุกผักเลยแล้วกันเหมือนห่อเมี่ยงอะ <laughs> ต้องอ้าปากกว้างๆ อืม สำหรับเจ๊ต่ายกินก็จะรู้สึกเผ็ดนิดนึงแล้วเวลาเคี้ยวนะจะเจอเนื้อหมู เขาจะผัดจนหอมมากคั่วน้ำพริกจนหอมเลยอะ เมนูจานสุดท้ายจานที่หกเป็นต้มโคล้งปลาแห้งก็จะมีเนื้อปลาสลิดทอด มีเห็ด อร่อยสุดๆแล้วอาหารไทยอ่ะ เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่เอา <laughs> ร้านถึงเครื่องเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเปิดทุกวัน อยู่ซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรี สิบสอง ก็เดี๋ยวเจ๊ต่ายจะลงแผนที่ไว้ใต้คลิปรายละเอียดใต้คลิปนะจ๊ะ กินข้าวกันได้เร็วครบทุกหกอย่างแล้วกินพร้อมกันมา อืม อืม
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ